มาด้วยจะดอดกู มาด้วยครับ บาท คนยังโคตร มาน้องเพชรดอกกู เอาแบบ มาด้วยจ้ะกูมาน้องเพชรเอามา เอามาน้อง จอมกูจอมกู เอาเนี่ยมามามา มาน้องมา มาด้วยจะจอมกู มาไป มาด้วยนะ มามาน้อง มาน้อง มาน้องเพชรกูเพชร มาน้องกูเพชร ยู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  มารุดกู หนักหนักหนักอย่างมาก มาเร็วมา เอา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 ยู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  มาด้วยมาด้วย มาด้วยครับ มาด้วย มาด้วยมาสอนในสอนกู ยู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  แซ่บอแซ่บอแซ่บอมาบอก ยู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  ไปเร็วๆตามมา หน้าบ้าไปยัง ยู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 ปากเป็ดเป็ด เป็ด เอายู ไอยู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  เอาเอา มาเนาะยูยูยูมาด้วยมาด้วย มาเนาะ ฮัลโหลเอออ่ะ มา ฮะ จอดกู้จอดกู้จอดกู้ โอ้ยโอ้ อะตึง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  อะตึงตึง เอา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  มาเลย ฮัลโหล มาแต่อาบน้ำ จอดกู้ จอดกู้ ยูยูยู อ่าว้า ไม่เอากัด อะตึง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  ตึง อะตึงชาได้จอดกู้ มาเร็วมา มา รักแม่ไหมกับจอดกู้ มาด้วยมาด้วย มาดอกเพชรหนึ่งสองห้า ห้า ยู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  จอดกู้จอดกู้ โอ้โห โอเค เอา มามากินข้าว มา โอเค ไปไปไป น้องเป็ดหนึ่งสองห้า หมู ฮัลโหล เออพักเอามาสองกุ้งไปน่ะ ฮัลโหล โอ้โห ล้างหูมาเนี่ย จอดอย่าง โอ้ไปแล้วกันโอ้ ยถูก เขาไปเก็บน้ำมู ป้าเป็นจอดกู ป้าพุทโธ ป้าพุทโธ เอาเอายูยูยู ตึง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  เอา ฮัลโหลเออ มารวยจับไปหยังโอ้